ก็เคยสอบถามพวกเพื่อนๆนะที่เขาปลูกบ้านใหม่กันว่า เจอปัญหาอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องผู้รับเหมา หรือว่าผู้รับเหมาแล้วก็ไม่ตรงต่อเวลา ฝีมือ และที่สำคัญมากๆคือบานปลาย
บานปลาย
คุณตั้งบัตเจ็ตไว้ขนาดนี้ พอถึงเวลาจริงต้องมีนั่นมีนี่จ่ายเพิ่มโน่นเพิ่มนี่ทาง SCG ก็บอกมาบอกว่าเขามีระบบ ที่ว่า มันได้ตกลงกันตั้งแต่ทีแรกเลยหลังจากที่ตกลงกันแล้วเท่าไหร่มันก็เป็นเท่านั้นมันก็ยังอยู่ในงบประมาณซึ่งเราสามารถจะควบคุมได้อยู่
ต้องบอกว่าระบบ สุดยอดค่ะ จะมีขั้นตอนตั้งแต่แรก แล้วก็สามารถทำได้ตามนั้นตามเวลา ตรงนี้คือแปลกใจ เพราะเท่าที่เห็นมาการก่อสร้างไม่เคยมีอะไรที่ตรงเวลา เขาทำได้ทุกอย่างตามที่เซลล์พูดมาเนี่ย ทุกอย่างมันมีได้หมดอะค่ะ
แล้วก็มีคนที่รับผิดชอบแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะว่าใครรับผิดชอบอะไรบ้าง แล้วถ้าเผื่อเราเกิดสงสัยอะไรต่างก็ พูดกับผู้ที่รับผิดชอบก็อยู่ตลอดเวลา ไม่แบบทิ้งงานหายไปไหนในบริเวณที่เราอยู่เนี่ยนะฮะ เรามีบ้านหลังข้างหน้าอยู่ แต่ทางเข้าข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นค่อนข้างจะเล็ก เราก็คิดว่า
แค่ เอาแคบมาก
มันแคบอ่ะเพราะว่า
<laughs> ต้องบอกว่าแคบมาก
ก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเผื่อสร้างบ้านขนาดนี้เนี่ย ไอ้พวกวัสดุก่อสร้างอะไรเก่าก็จะลำเลียงมาไงจะมีอะไรติดขัดทางด้าน traffic ไหมอาจจะทำให้เพื่อนบ้านเนี่ยโวยวายได้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ของทางด้าน SCG เขาก็มาดูสำรวจดูแล้ว เขาก็รับปากว่า ไม่มีปัญหา ก็จะไม่มี ชาวบ้านจะไม่เดือดร้อนเอางี้แล้วกัน
พอมาเจอของจริงอ่ะ มันดีกว่านั้นมากอ่ะ แล้วก็ไม่นึกว่าทำได้นะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้คนในซอยนี้เดือดร้อนเลย
ทางเจ้าหน้าที่เขารับปากว่าจะไม่มีปัญหา OK ก็ได้ตามนั้นจริงๆ
ขบวนคาราวานที่จะต้องมาพัก เข้าซอย ซึ่งจะต้องเลี้ยวขวาง traffic มาจอดรอหน้าบ้าน ถอยหลังเข้ามาเพื่อจะเตรียมให้เครนยก ไอ้ box ต่างๆใส่เนี่ย ทำได้ดีเกินคาดอะคนที่ผ่านไปผ่านมาอาจจะไม่รู้ด้วยว่ากำลังมียกตั้งบ้านอยู่กำลังเราเองเนี่ยเราไปยืนอยู่ที่จอดรถข้างๆบ้าน มันก็จะเป็นอะไรที่แบบมันเหมือนเราเล่นต่อเลโก้นะคะ ซึ่ง มันไม่น่าทำได้ในของจริงอ่ะแล้วเขาก็ทำได้จริงๆต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายอะค่ะ
เพื่อนบ้านเขาตกใจหมดบอก เมื่อวานยังไม่เห็นมีอะไรเลยคือว่าไซต์ที่เราทำเนี่ย เขาปิดนะฮะแล้วก็มองไม่เห็นพอ2 วันเนี่ยขึ้นมาเป็นโครงบ้านอะไรเรียบร้อย
ทีม After Sales ชอบค่ะ มันเหมือนมีหมอประจำบ้านนะคะพี่ใช้คำว่างั้นเลยเพราะว่า ทุกคนรู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนห้องไหนคือ แม้กระทั่งทุกบ้านเขาก็บอกว่าเขาจะมีระบบในการเรียงเบอร์ห้องหรือเรียงอะไรต่ออะไรซึ่ง พี่ว่ามัน work มากเลยเพราะทุกคนมาแล้วจะไม่ต้องคลำ ปฏิบัติการได้เลยสามารถเข้ามาบริการได้ ไม่เกิน2วันหลังจากที่โทรนะคะแต่ถ้าเป็นอะไรที่ด่วนเนี่ย เขาก็สามารถ action ได้ทันทีเหมือนกันค่ะอันนี้ต้องชมนะคะทีม After Sales